สองซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของฮ่องกง อย่างเจโช และเซียผิงฟง แม้จะโลดแล่นอยู่ในวงการมานาน แต่ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันสักครั้ง นี่ถือเป็นครั้งแรกของการโคจรมาพบกัน เพื่อปลุกวิญญาณหนังแอคชั่นฮ่องกงให้ระอุ ในภาพยนตร์แอคชั่นสุดเข้มข้น The Valor Factor เถื่อนเฉือนระห่ำหลังจากที่มีผลงานแสดงหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกในภาพยนตร์เรื่อง The Green Hornet กับเซธโรแกนและแคมเมรอน ดิแอส เจโช ศิลปินมากความสามารถชาวไต้หวัน กับผลงานล่าสุดที่เขาบอกว่าจะเป็นหนังแอคชั่นเรื่องสุดท้าย ซึ่งมีชื่อว่า The Valor Factor เถื่อนเฉือนระห่ำ The Valor Factor เถื่อนเฉือนระห่ำเปิดตัววันแรกที่ฮ่องกง กวาดรายได้ไปถึง สอง ล้านหยวน หรือประมาณ สิบ ล้านบาท และในมาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง กวาดรายได้ยอดรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านหยวน หรือประมาณ หกร้อยหกสิบ ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่อง The Valor Factor เถื่อนเฉือนระห่ำใช้งบประมาณในการสร้างมหาศาลถึง สองร้อย ล้านดอลลาร์ฮ่องกง และถ่ายทำในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็น จีน จอร์แดน ฮ่องกง มาเลเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ และรวมถึงประเทศไทย
เฉือนระห่ำผมมีเวลาอีกมากไหม
มันอาจเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
ฉันไม่อยากให้นายเห็นฉันในสภาพแบบนี้
อย่าฆ่าตำรวจนะ
ตำรวจพวกนั้นเป็นพวกมัน ไปลงไปลงไปครับ
บาดยนหยุดนะ
คุณคงจะรู้ว่าร่างกายคนเพาะเชื้อได้ดีที่สุด
มาทำแบบนี้
อย่าทำให้มันแย่กว่านี้ จับแน่นๆ
เถื่อนเฉือนระห่ำ
ตอนนี้ขอพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าจะเป็นความบันเทิงอยู่ที่บ้านกันบ้างกับ Home Entertainment ครับ
ต้อง สักครู่เดียวครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือน ธนาคารออมสินให้ดอกเบี้ยสูง โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ผู้ชมกำลังชม M-Cut กับเราสองพี่น้องนะครับ เอิร์ธนี่เป็นช่วงที่ทุกคนโปรดปรานที่สุดกับตัวอย่างใหม่ๆ
ครับผม
Home Entertainment
ถูกต้องครับ มีหนังเรื่องอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ค่ายแรกนะครับ
ใช่ครับ
กับ เอ็ม วี ดี Highlight สนับสนุนโดย เอ็ม วี ดี ครับ
ช่วง เอ็ม วี ดี Highlight สนับสนุนโดยบริษัท เอ็ม วี ดี จำกัด
เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกับ A Dangerous Method นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เรื่องราวความสัมพันธ์ของสองนักจิตวิทยาก้องโลกซิกมันฟรอยด์และก็คาร์ลจุงครับ ที่มีซาบีนาหญิงสาวเข้ามาแทรกกลางระหว่างพวกเขา ฟรอยด์และก็จุงเป็นศิษย์อาจารย์ผู้ช่ำชองศาสตร์ด้านการรักษาผู้ป่วยโรคจิต และก็มีความสนิทสนมกันมากครับ แต่เมื่อพบผู้ป่วยสาวสวยที่ใครๆก็บอกว่ามีโอกาสรักษาได้ยากอย่างซาบีนาจุงก็รู้สึกท้าทายและก็ใช้วิธีรักษาของอาจารย์ของเขาที่เรียกว่าวิธีอันตรายในการรักษาเธอ แต่แล้วทั้งจุงและก็ฟรอยด์ก็ตกอยู่ในมนต์เสน่ห์ของซาบีนาด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็นำพาไปสู่เรื่องราวที่ท้าทายศีลธรรมครับ
Sometimes you have to do something just to be able to go on living.
Midnight in Paris เล่าเรื่องราวของคู่รักที่กำลังจะแต่งงานกัน แต่เมื่อพวกเขาได้มาปารีสพร้อมกับครอบครัวของฝ่ายหญิง เนื่องด้วยเหตุผลทางธุรกิจการมาปารีสครั้งนี้ จึงได้เปลี่ยนชีวิตของเขาทั้งคู่อย่างสิ้นเชิง ที่นี่ทำให้เห็นว่าทั้งคู่มีความแตกต่างกันมาก ชายหนุ่มก็เป็นนักเขียนซึ่งรักในศิลปะและอยากใช้เวลาส่วนตัวและความเงียบในการแต่งผลงาน แต่ฝ่ายหญิงสาวนั้นดูจะรักสังคมรักปาร์ตี้มากกว่า แถมจะไม่ค่อยชอบศิลปะเท่าไหร่นัก และเมื่อฝ่ายชายได้นั่งแท็กซี่ประหลาดคันหนึ่งตอนเที่ยงคืนและรู้ตัวอีกทีเขากลับไปอยู่ในอดีตที่มีแต่นักดนตรีและนักกวีที่เขาชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เขาตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ทำให้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปเลยนะครับ
Because you know how I think better in the shower and I get the, the positive ions going in there.
What happened? I don't know. The detective agency says the detective is missing.
มาร่วมสนุกชิง ดี วี ดี จากเรื่อง Midnight in Paris กันนะครับ คำถามก็คือเรื่องนี้ได้รับรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบสี่ ในสาขาอะไรครับ มีตัวเลือกให้นะครับ ระหว่างข้อ หนึ่ง สาขาบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม หรือว่าข้อ สอง สาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม ทราบแล้วแล้วก็โทรมาร่วมสนุกนะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด ให้เวลาโทรได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง หนึ่ง ชั่วโมงหลังรายการจบเท่านั้น ผู้โชคดีนะครับ เรามี ดี วี ดี ภาพยนตร์เรื่องนี้จากทาง เอ็ม วี ดี รอคุณอยู่ครับ
มาเฉลยคำถามจากภาพยนตร์เรื่องรักสุดท้ายป้ายหน้ากันดีกว่านะครับ ที่เราถามไว้ว่าเรื่องนี้สร้างจากนิยายสุดฮิตจากฝีมือการแต่งของใครคำตอบที่ถูกต้องก็คือโรบินฮูดนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับ ที่รับ ดี วี ดี ภาพยนตร์เรื่องรักสุดท้ายป้ายหน้าจากทางค่าย เอ็ม วี ดี ไปด้วยครับ ช่วง Catalyst Big Movies สนับสนุนโดย Catalyst
They're all about fun.
Alvin and the Chipmunks three Chipwrecked นะ
Relaxing, spending quality time, getting to know each other.
ครับ กลับมาพร้อมกับอัลวินกับ สหาย Chipmunk จอมซนที่อยู่ระหว่างการพักผ่อนท่องเที่ยวบนเรือสำราญสุดหรูอัลวิน
First, we're gonna need to set some rules.
ไซมอน เทียดอร์และแก๊ง Chipettes ก็อดไม่ได้นะครับที่จะซุกซนจนเลยเถิดทำให้พวกเขาต้องล่องลอยออกจากเรือมาติดเกาะร้างอันแสนไกลไม่นานเลยที่พวกเขาพบว่าสนามเด็กเล่นแห่งใหม่นี้ไม่ได้ร้างอย่างที่เห็นตั้งแต่แรก
Alvin and the Chipmunks. Chipwrecked.
The Darkest Hour ครับเป็นเรื่องราวของเอเลี่ยนบุกโลกเพื่อกินพลังงาน ซึ่งระหว่างที่ทางการและนักวิทยาศาสตร์ไม่อาจเอาชนะการรุกรานได้หนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งครับก็ได้ค้นพบวิธีเอาชนะพวกมัน แต่ยังไงพวกมันก็ยังมีข้อได้เปรียบอยู่นะครับตรงที่ว่าไม่สามารถมองเห็นตัวพวกมันได้ และเอเลี่ยนพวกนี้ก็มีแขนพลังงานที่จะมาดูดกินพลังงานชีวิตของทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ต้องรอติดตามนะครับว่าคำตอบของเรื่องจะเป็นยังไงครับ
Mildred Pierce เป็นมินิซีรีส์ที่ได้เคทวินสเลตมาแสดงในจอแก้วเป็นครั้งแรกในบทบาทของมิลเดรด
You know what would be a highly original thing for you to do?
เพียร์ส แม่ที่ต้องเลี้ยงลูกอย่างตาม ลำพังในยุค
Say yes right away.
ค่าเงินตกต่ำ ของอเมริกา
Just like that.
เธอมุ่งมั่นที่จะเติมฝันให้ลูกสาวคนโตชื่อวีด้าอย่างเต็มที่และพยายามดูแล ลูกสาวอีกคนหนึ่งเช่นกันและชีวิตของเธอก็เริ่มวุ่นวายยิ่งขึ้นเมื่อ
Remember that day?
มีเพลย์บอย
She has something in her that
หนุ่มเข้ามาเกี่ยวพันกับเธอ
Love Never Die เป็นละครเวทีมิวสิควลภาคต่อของ The Phantom of the Opera ครับ เป็นผลงานการประพันธ์ดนตรีของ Andrew Lloyd Webber ที่มีการเปิดการแสดงไปที่ Adelphi Theatre ในเวสต์เอนด์อังกฤษเมื่อ เก้า มีนาคม สองพันสิบ ที่ผ่านมานะครับสำหรับเหตุการณ์ในเรื่องนะครับเกิดขึ้น สิบ ปีหลังจากภาคแรก คริสตินครับได้ถูกเชิญให้ไปแสดงที่ Fantasma บน Coney Island ซึ่งเธอก็ได้เดินทางมาพร้อมกับสามีราอูนะครับแล้วก็ลูกชายของเธอ โดยที่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังนั้นได้มีแฟนทอมเป็นผู้จัดเตรียมทุกอย่างเพื่อที่จะให้เธอมาแสดงที่นี่ครับ
Contraband ภาพยนตร์แอคชั่น thriller สุดระห่ำเกี่ยวกับชายหนุ่มที่ต้องต่อสู้เพื่อหลุดออกจากงานในโลกอันตราย กับครอบครัวที่เขาจะต้องทำทุกสิ่งเพื่อปกป้อง โดยเรื่องราวเกิดขึ้นที่นิวออร์ลีนส์เป็นการหักเหลี่ยมเฉือนคมของการลักลอบค้าของเถื่อนข้ามชาติ
What's going on?
ที่มีทั้งเจ้าพ่อตัวร้าย เจ้าหน้าที่คอร์รัปชันการเดิมพันสูงกับหนี้ก้อนโต
Together?
ซึ่งจะไม่มี
They're running something on my ship.
คำว่าซื่อสัตย์ในวงการนี้และคำว่าตายคือ
Could be big.
ผลตอบแทนของความผิดพลาด
Takes money to make money. Está bueno. No, it's no bueno.
มาร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์กันดีกว่านะครับ เพียงตอบมาว่าโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex แห่งใหม่มีชื่อว่าอะไร ท่านสามารถส่งคำตอบมาพร้อมกับชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อของคุณมาที่ ที วี ดอท เอ็มคัท แอท ยาฮู ดอท คอม นะครับ ผู้โชคดีรับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีที่โรงภาพยนตร์เครือ Major Cineplex ไปนะครับ
วันนี้ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับพารากอนซีนีเพล็กซ์โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่สยามพารากอนชุดพิธีกรนะครับขอบคุณ สองสี่หก วัวสไทย at Terminal ยี่สิบเอ็ด และขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามครับ
วันอาทิตย์หน้านะครับ ประมาณสัก ห้า นาทีหลังจบข่าวทางสถานี Modern ไนน์ TV พบกับเราสองพี่น้องได้นะครับ ในรายการ M-Cut นะครับ ท่านใดที่พลาดการชมในคืนนี้สามารถเข้ามาใน Facebook เพื่อชมเทปย้อนหลังสำหรับท่านใดอยากจะแบ่งปันความรู้สึกที่ได้ชมภาพยนตร์ที่น่าประทับใจ หรืออยากจะบ่นเกี่ยวกับหนัง สามารถทวีตต่อข้างล่างนี้ได้นะครับ คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ